สวยและก็พิเศษมากๆเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆ ยางปี 21 ค่ะ เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ Eco Car นะคะ แล้วก็โหมด Power Mode เรียกได้ว่าขับสนุกทุกเส้นทางแน่นอนค่ะ สวัสดีแฟนเพจคาร์มิน ออโต้ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะหมิวบอกเลยว่าที่เห็นอยู่ข้างๆหมิวตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo 2.4e Smart Cab ปี 2016 ที่สวยและก็พิเศษมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าเขาพิเศษตรงที่ไมล์นะคะ เห็นรถนะคะปี 2016 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆ และที่สำคัญค่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวรถบ้านแท้ๆ 100%เลยค่ะ ใครที่อยากได้รถกระบะเน้นใช้งาน แต่ว่า อยากได้ราคาประหยัดเนาะแนะนำคันนี้เลยนะคะ สวยเดิมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าเขาจะสวยยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เห็นสีขาวนวลๆสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวบอกเลยว่าตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ให้ความรู้สึก สุขุมนุ่มลึกมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะโอ้โหดูโฉบเฉี่ยวเส้นสายดูตัดกับขอบเส้นตัวรถมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ บอกเลยว่าสวยใสไร้ริ้วรอยมากๆ คือสภาพป้ายแดงมากๆเลยนะคะคันนี้และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะโอ้โหแค่ด้านหน้าก็ไม่อยากจะห้ามใจแล้วนะคะ ใครที่อยากได้บอกเลยอย่าพลาดคันนี้นะคะ และที่สำคัญหมิวบอกเลยว่าคันนี้เป็นยางปี 21 ค่ะ เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลย ใครที่แบบว่าเอาไปนี่คือเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ พร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ 17 เนาะ อันนี้เป็นของเดิมจากป้ายแดงเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นที่จับมือประตูสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้างเนาะ ใครที่แบบมีลูกหลานตัวเล็ก ๆ หรือว่าผู้สูงอายุเนาะใช้งานง่ายเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไม่มีปัญหาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ โอ้โห แค่เปิดมาก็ใจละลายแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยดำสนิทมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใหม่มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับ รถปี 2016 เนาะ คันนี้จะบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันเลยนะคะ ง่ายต่อการดูแลรักษาแล้วก็การใช้งานด้วยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็ลูกค้าก็สามารถรับสายบนพวงมาลัยเพิ่มปรับลดเสียงนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความปลอดภัยเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องละสายตาจากทัศนวิสัยข้างหน้าตัวรถนะคะ และที่สำคัญอย่างที่หมิวบอกค่ะคันนี้เห็นไหมเอ่ยเลขไมล์แค่ 49,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คือเจ้าของเก่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ดูจากพวงมาลัยก็ได้ พวงมาลัยยังเดิมๆหนังแท้เดิมของโรงงานอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะที่เราเห็นด้านตรงกลางเนาะจะเป็นจอวิทยุค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สามารถฟังวิทยุนะคะ ต่อบลูทูธ USB นะคะ AUX ได้หมดเลยนะคะ ครอบคลุมทุกการใช้งานเลย ด้านล่างจะเป็นการปรับโหมดแอร์นะคะ เป็นแบบ manual นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะมีตัวช่อง power charger นะคะ 2 ช่องเลย เรียกได้ว่าทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับสามารถชาร์จได้คนละช่องเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ6 สปีดนะคะ หัวเกียร์ยังสวยๆหนังเดิมอยู่เลยนะคะ โหมดการขับขี่ค่ะ เรามีให้ทั้งโหมด Eco Car นะคะ แล้วก็โหมด Power Mode เรียกได้ว่าขับสนุกทุกเส้นทางแน่นอนค่ะ ตอบโจทย์คนขับสุดๆเลยนะคะ ส่วนช่องเก็บ สัมภาระด้านหน้านะคะ จะเป็นช่องเก็บแบบ cool box ด้วยนะคะ สามารถเก็บรักษาความเย็นได้เลยเนาะแล้วก็ช่อง เก็บของทั่วไปด้านล่างนะคะ ก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะ จะบอกว่าพลาสติกหุ้ม แผงกระจกด้านหน้านี่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานน้อยจริง ๆนะคะ คือคันนี้ค่ะหมิวบอกเลยว่าเจ้าของเก่าอ่ะเป็น นักวิ่งมาราธอนนะคะ คือจะบอกว่าทำไมถึงใช้งานน้อย คือปกติแล้วค่ะลูกค้าขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปทำงานนะคะ ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าจะขับรถคันนี้ออกไปเฉพาะวันที่แบบมีงานวิ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบใครได้ไปหมิวบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะคะ คันนี้ใช้งานน้อยแล้วก็สวยคงสภาพเดิมของป้ายแดงมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็โอ้โห คือเป็นรถปี 2016 ที่ดูใหม่มากๆเลยนะคะ เห็นถึงความใส่ใจของเจ้าของนะคะ ที่ตั้งใจดูแลรถแบบดีมากๆนะคะ และที่สำคัญ Toyota Revo เนาะราคาขายยังไงก็ไม่ตกนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ Revo นะคะ สวยๆ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ให้ความดูแบบสุขุมนุ่มลึกเนาะตามสไตล์ Toyota เลยนะคะ เป็นกระบะที่ครองใจใครหลายๆ คนเนาะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็เห็นไหมคะว่าไม่ใช่รถใช้งานแบบในเชิงอุตสาหกรรมเป็นรถบ้านจริง ๆ ดูจากกระบะ liner นะคะ โหยังสวยเดิมๆเลยนะคะ นี่เป็นของเดิมออกห้างเลยนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้เจ้ากระบะ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4e ยกสูงตัวนี้ของเรานะคะ พิเศษมากๆนะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทเกือบ 800,000 เลยทีเดียวนะคะ แต่พอมาเป็นมือสองเนาะถูกลงไปแบบเยอะมากๆนะคะ เราเสนอขายเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นอัดแน่นอีกมากมายเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้นะคะ บอกเลยว่าได้โปรโมชั่นขับฟรี 2 เดือนนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วยค่างวดไปเลยอีก 1 ปีเต็มๆค่ะ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมิวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ บอกเลยว่ารถสวยๆ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของต้องรีบจับจองแล้วค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Give it to me like.
หากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เลย หรือจะเป็นช่องทาง Line Official นะคะ TikTok นะคะ หรือจะไปเลือกชมรถสวยๆนะคะ บนเว็บไซต์ คาร์มิน ออโต้ ก็ได้ค่ะ แต่หากอยากมาดูรถสวยๆ ได้ด้วยตัวเองนะคะ สามารถมาได้ที่เพชรเกษมนะคะ ถนนเพชรเกษม 122 ค่ะ เราอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสาย 5 กับสาย 4 นะคะ มาไม่ยากค่ะ ทักเพจมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมิวส่ง location ให้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆนะคะ รีวิวสวยๆของเรา และโปรโมชั่นดีๆจากคาร์มิน ออโต้นะคะหมิวฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ